สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีไอเทมสำหรับสายร้องเพลง สตรีมเมอร์ หรือใครที่อยากตั้งไมค์แบบเท่ๆ บนโต๊ะมาแนะนำครับ ขาไมค์แบบหนีบโต๊ะพร้อมไฟ RGB ปรับแสงได้หลายโหมด เพิ่มบรรยากาศให้มุมห้องทำงานดูเจ๋งขึ้นทันที แม้โครงสร้างหลักจะเป็นพลาสติก แต่เป็นแบบที่แข็งแรงทนทาน ลองปรับมุม หมุน ล็อกได้หลายทิศทาง ก็ยังรู้สึกมั่นคง ไม่มีอาการโยกหรือกองแก๊งเลยครับ ตัวหนีบโต๊ะก็แน่นหนาดีมาก และยังสามารถเสียบขาไมค์ได้ทั้งข้างบน และด้านข้างทำให้ใช้งานได้หลากหลาย จุดเด่นอีกอย่างคือไฟ RGB ที่เปลี่ยนโหมดได้เยอะมาก จะโทนเดียว หรือไล่สีอลังการก็มีให้เลือกครบ เหมาะมากกับคนที่อยากให้โต๊ะทำงาน หรือมุมสตรีมดูมีลูกเล่น ยิ่งเปิดไฟตอนกลางคืนยิ่งสวยและโดดเด่นครับ ตัวนี้รองรับน้ำหนักได้ถึง 1.3 กิโลกรัม นั่นคือไมโครโฟนขนาดกลางถึงใหญ่ก็เอาอยู่ หรือจะใช้แขวนโทรศัพท์มือถือสำหรับถ่ายวิดีโอไลฟ์สดก็ทำได้สบายๆ ขนาดคานยื่นยาวกำลังดีไม่เกะกะโต๊ะ วางแล้วรู้สึกว่าโต๊ะดูพรีเมียมขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ใครที่กำลังตามหาไมค์แบบหนีบโต๊ะที่ใช้งานได้จริง และเติมความเท่ให้กับมุมทำงานหรือมุมร้องเพลง ลองเปิดใจดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะ